ห้วยทรายเชิญปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และบ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ทร่วมกับบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ฟาร์มสันกำแพง สมาคมนิเวศ นวัตกรรมเชียงใหม่ ชมรมกำนันและผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยทราย เทศบาลตำบลห้วยทราย และสภาองค์กรชุมชนตำบลห้วยทราย ผนึกกำลังจัดโครงการห้วยทรายรักป่าและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมยูงเงิน บ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ท หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีรายการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนในหัวข้อ การเปิดโครงการห้วยทรายรักป่า ปลูกป่า เฉลิมพระเกียรติ 12 พรรษา จัดโดยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และบ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ท ร่วมกับบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ฟาร์มสันกำแพง สมาคมนิเวศนวัตกรรมเชียงใหม่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่ตำบลห้วยทราย เทศบาลตำบลห้วยทราย และสภาองค์กรชุมชนตำบลห้วยทราย มีนางทัศนีศิริ ขวัญสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ท ประธานโครงการห้วยทรายรักป่า เป็นประธานแถลงข่าวในครั้งนี้ ผู้ร่วมแถลงข่าวประกอบด้วย นายอุดม ชิดนายี นายกสมาคมนิเวศนวัตกรรมเชียงใหม่ รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ นายชเวง พวกอินแสง กำนันตำบลห้วยทราย ประธานวิสาหกิจชุมชนห้วยทราย ห้วยทรายรักป่า นายชัดชาญ บึมป่าอุด ผู้จัดการบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ฟาร์มสันกำแพง นายสิริพล เพ็งโฉม รักษาการประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลห้วยทราย นายอนุพงศ์ อินทจักร ประธานฝ่ายอบรมสัมมนา เป็นผู้ร่วมกันแถลงข่าว เรามาฟังท่านประธานแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนและเผยให้ฟังดังนี้ เชิญรับฟังครับ
ผมไม่พร้อมนะครับขออนุญาตสอบถามนำนะครับ พูดถึงกิจกรรมวันที่ 7 กรกฎาคมของเรานะครับ ว่าเราจะมีอะไรที่ไหนยังไงครับ
ขอบคุณค่ะทัศนีศิริขวัญสุวรรณนะคะ กรรมการผู้จัดการบ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ทค่ะ ก็เป็นประธานของโครงการห้วยทรายรักป่าด้วยนะคะโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยกันรักษาป่า รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลด PM 2.5 ดังนั้นเราจะมีกิจกรรมปลูกป่า ซึ่งเป็นกิจกรรมแรกของโครงการนะคะ ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นะคะ ซึ่งก็จะมีการปลูกป่า เราขอต้นไม้จากกรมป่าไม้มาได้ 10,000 ต้น แต่วันแรกนี้เราจะปลูกใน 1 หมู่บ้านจำนวน 3,000 ต้นนะคะโดยจะมีองค์กรชุมชน แล้วก็หน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมจัดการปลูกป่ากันนะคะจะมีผู้มาร่วมงานประมาณ 400-500 คน ก็ในงานนี้ก็จะมีการพาชุมชนทั้งหลายไปปลูกป่าได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นประธานให้นะคะ มีนิทรรศการที่จะแนะนำให้รู้จักเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของการทำอาชีพเสริมอย่างการเลี้ยงไก่อารมณ์ดีนะคะ การทำปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็วิธีการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะหน่วยงานที่จะมาร่วมงานนั้นก็มีหลายองค์กรทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะ แล้วก็ มูลนิธิต่างๆ ที่จะมาร่วมงานด้วยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย